ก็อยากเขาเลย
วันนี้มาทำใส่หลังคาเหมือนน้องเลย มานี่มา เอ้ย
อยากเข้าไปบัง อยากเข้าไปบัง
แป๊บนึง น้องก็ทำตรงเนี้ยน้องอ่ะ
เสือ เสือ มาทำให้หน่อย
โอเค เดี๋ยวมาทำให้ โอเค นี้ก่อน อย่าเพิ่งเอาเสือใส่ ทำแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เข้าไป แล้วก็แบบนี้เข้าไป แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะ แบบนี้ใช่ไหม นี่ แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็จับหัก อุ้ย จับหักล็อก นี่เข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปได้ นี่ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่แบบนี้
ไม่หรอ มันไม่หรอ
เนี่ย ตรงนี้น่ะ รอ ตรงเนี้ย ไปถึง ผู้ทำรั้วตรงนั้น นี่
มีจูด้วย มีจู
แต่เพิ่งทำ
มีของเราไม่เหรอ มีของเราไม่เหรอ
เนี่ยมันก็จะยอมแพ้เลยเนี่ย มันยอมแพ้แล้วเนี่ย มันบอกว่า ข้ายอมแพ้แล้ว ข้าจะไม่ทำอีกต่อไป เนี่ย มันร้องอย่างนี้ มันร้องว่า ฉันจะไม่ทำอีกต่อไปแล้ว ฉันจะอยู่ในกรงนี้อีกต่อไป ฉันจะไม่พังกรงฉันอีกแล้ว ร้องไห้ ร้องไห้
ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ทำแบบนี้เหรอ
แบบนี้
ทำแบบนี้เลยเหรอ
นี่
อยากขาย อยากขายไม่เหรอ
โอ้ย นั่น ขอโทษ ได้ไหม โอ้ย จะทำบ้าบึ้งเหมือนนั้นดิ ถ้าบึ้งแบบนั้นไม่ดีนะ อุ้ย เป็นมือไม่รักขาเนาะ ออก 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 ออก
จมปิง